มาเวิร์กช็อปศิลปะกันได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ถึงไม่มีพื้นฐานก็มาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยกันได้ หากสนใจสามารถจองที่นั่งได้ที่แฟนเพจอาร์ตละวาด Art Space and Cafe ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการอาร์ตมั้งง่ะกันอีกเช่นเคยนะฮะ ใน EP นี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของการวาดดวงตา ในการ์ตูนอนิเมะในหลายๆแบบนะหลายๆเรื่องนะฮะ ตัวเอกอนิเมะที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างพี่โตะจากเรื่องนารูโตะกันนะครับผม ซึ่งจะเป็น รูปพี่โตะของเราในโหมดเซียนนะฮะ <coughs> ซึ่งในโหมดนี้นะฮะตาของพี่นารูโตะเราเนี่ยก็จะมี detail เพิ่มขึ้นจากปกตินะครับผม เริ่มกันด้วยการที่เราวาดตัวม่านตาตรงกลางก่อนนะฮะ ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่จะใช้ในการระบุตำแหน่งของดวงตาเนี่ยว่ามันอยู่ประมาณตรงไหน สิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้ตา ที่เราวาดเนี่ยสื่ออารมณ์ได้ มากขึ้น โดยที่หลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมองข้ามนั่นคือเรื่องของคิ้ว คิ้วเพี้ยนอารมณ์สีหน้าก็อาจจะเพี้ยนตามได้นะครับผม คิ้วเนี่ยสำคัญพอๆกับการวาดตาเลยเป็นของคู่กันนะฮะ ทีนี้เราก็จะตัดเส้นให้เข้มขึ้นนะครับผม เริ่มจากตรงกลางเนี่ยก็จะเน้นถมให้ดำ นะฮะ ชัดเจน ตรงขอบของ ดวงตาเนี่ยก็จะเข้มและหนาขึ้นเช่นกันนะฮะ จากนั้นสิ่งสำคัญนะครับผมในการวาดดวงตาปกติทั่วไปเลยเนี่ยส่วนใหญ่ ม่านตาชั้นบนหรือตรงขอบตาข้างบนเนี่ยจะเข้มกว่าข้างล่างนะครับผม แล้วก็จะมีความโค้งเว้าแหลมๆลงมาตรงขอบๆด้านข้างนะฮะ ในส่วนของหางตาเนี่ยชี้ขึ้นนะครับ จะแหลมหรือจะมนก็ ขึ้นอยู่กับความชอบนะฮะ ทีนี้ก็มาถึงจุดที่เป็นจุดเด่นนะฮะ ก็คือเป็นลายที่ตรงหางตานะครับผม แล้วก็วาดออกมาแล้วก็ถมบางๆนะฮะ เติมตรงโคนคิ้วเล็กน้อยนะครับผม ตกแต่งเก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็เป็นอันเรียบร้อยครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งตัวที่ถ้าพูดถึงดวงตาในการ์ตูนนารูโตะเนี่ยหลายคนก็น่าจะนึกถึงนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างโดดเด่นก็คือตาของซาสึเกะนะฮะ ซึ่งตาของซาสึเกะเนี่ยเหมือนนารูโตะเลยครับผม เหมือนกันเลย สิ่งที่แตกต่างและทำให้ตาซาสึเกะเขาโดดเด่นเนี่ยก็คือลายภายในดวงตานะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับ shape หรือ ลักษณะ ของตัวการวาดตาเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างจากนารูโตะหรือตัวละครทั่วไปนะฮะ คือการวาดเนี่ยปกติเลยฮะ เพียงแต่เราแค่เพิ่มลวดลายภายในดวงตาเท่านั้นเอง ซึ่งลวดลายที่เราคุ้นเคยกันก็คือลวดลายของเนตรวงแหวนนะครับผม คราวนี้ผมก็จะใส่เป็นเนตรวงแหวน2แบบเลยแต่ละข้าง ฮะ เพื่อจะให้ดูว่าการวาด ดวงตารูปแบบเนี้ย ความรายละเอียดหรือ detail ความยากเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การวาด ลักษณะของตาแต่เป็น รายละเอียด หรือการออกแบบลวดลายภายในดวงตาเท่านั้นเองนะฮะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่จะเสริมก็คือปกติเวลาวาดเนี่ย หากจะต้องการวาดให้ตาเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะฮะให้ใส่ถมเงาเนี่ยบริเวณข้างบน พื้นที่ด้านบนเนี่ยจะเน้นให้เข้มมากกว่าพื้นที่ด้านล่างนะครับผมเนื่องจากว่าตาของคนเราเนี่ยตรงม่านตาหรือขอบตาข้างบนเนี่ยมันมีขนตาแล้วก็ หนังตาข้างบนนะฮะมันจะทำหน้าที่ปิดลงมานะครับผมฉะนั้นข้างบนเนี่ยมันเลยจะหนากว่าทำให้มีเงา ทีนี้ต่อมามาถึงอีกหนึ่งอนิเมะที่ตัวละครเนี่ยมีลวดลายดวงตาที่แฟนตาซีและโดดเด่นมากนั่นก็คือเรื่องของคิมิซึโนะไยบะนะฮะ เราก็จะดึงหนึ่งในตัวละครที่ดวงตาเขาโดดเด่นมากนะครับผมนั่นก็คือเรนโงคุเคียวจิโร่นะฮะ หนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นมากของเขาก็คือคิ้วนะฮะคิ้วเพลิง ลักษณะของดวงตาเขาเนี่ยตัวหางตานะฮะ <coughs> มันจะมีความค่อนข้างแหลมแล้วก็ชี้ขึ้นอย่างมากซึ่งมันสอดคล้องกับตัวคิ้วของเขาที่มีลักษณะเป็น เหมือน ลายเส้นเหมือนไฟนะครับผมไฟแบบการ์ตูนนะ ทีนี้ดวงตาตรงกลางเนี่ยเขาจะซ้อนกัน3ชั้นนะฮะ <coughs> โดยเราจะทำการถมด้วยน้ำหนักเท่ากันนะครับผมทั้งหมดก่อนจากนั้นก็ถมบริเวณชั้นที่2เนี่ยให้เข้มขึ้นส่วนชั้นตรงกลางเนี่ยเว้นขาวเอาไว้นะฮะ แล้วก็ตัดเส้นวงรอบนอกอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ดวงตาของเขามา <coughs> ทีนี้ก็ถม <coughs> เปลือกตาชั้นบนให้เข้มนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวใส่เงาเพิ่มเติมให้เหมือนกับในรูปตัวอย่างนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งตัวละครที่มีดวงตาที่น่าสนใจมากนะครับผมนั่นคือโกโจชิโนบุนะฮะโดยปกติเนี่ยเวลาเราวาดดวงตาพื้นที่ด้านบนของภายในดวงตาเนี่ยเราจะลงถมดำให้มันมีความเข้มมากกว่าพื้นที่ด้านล่างพื้นที่ด้านล่างเนี่ยจะค่อนข้าง สว่างนะฮะแต่ว่าชิโนบุเนี่ยเขาจะมีความโดดเด่นอย่างที่หนึ่งเขาไม่มีรูม่านตาตรงกลางนะฮะเป็นตาแบบโล้นๆเลย ซึ่งในอนิเมะเนี่ยเขาก็ใส่สีฮะเป็นสีม่วงทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ การไล่สีภายในดวงตาของเขาไล่ความเข้มจากข้างล่างขึ้นข้างบนทำให้เขามีดวงตาที่ค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าตัวละครตัวอื่นนะฮะ เราก็วาดตาปกติเลยฮะแล้วก็ถมฮะถมเงาลงไปโดยไล่ข้างบนเนี่ยอ่อนแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเข้ม ส่วนคิ้วก็ไม่มีอะไรพิเศษครับ เป็นขีดเส้นปกติธรรมดานะครับผม เนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ เขาเรียกว่าเก็บความโกรธความเศร้าเอาไว้นะฮะทำให้ดวงตาของเขาเนี่ยสื่อความรู้สึกเหมือนกับพยายามปกปิดอารมณ์ของตัวเอง ต่อมาครับสุดท้ายเราจะมาพูดถึงหนึ่งใน character ตัวละครนะฮะเป็น รูปแบบหรือประเภทของ character ที่มีดวงตาที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือ ตัวการ์ตูนประเภทแนวโชโจมังงะนะหรือโชโจอนิเมะโชโจก็หมายถึงเด็กผู้หญิงนะครับผมโชเนนก็คือเด็กผู้ชาย การ์ตูนโชโจหรือการ์ตูนสำหรับเด็กผู้หญิงเนี่ยจะมีเอกลักษณ์จุดเด่นอย่างหนึ่งที่ เรามักจะนึกถึงและพูดถึงกันนั่นคือดวงตาที่ค่อนข้างเป็นประกาย <coughs> หรือที่เราเรียกกันว่าตาแป๋วนะฮะก็คือมันจะมี detail รายละเอียดของภายในดวงตาเนี่ยค่อนข้างยิบย่อยแล้วก็ทำให้มันดูสวยและดูเวอร์กว่าปกติหน่อยนึง หรืออาจจะไม่หน่อยนึงก็ได้ซึ่งตัวอย่างที่เราจะยกมาก็คือตัว อุซังิจากเรื่องเซเลอร์มูนนะฮะพอเราร่างรูปแบบของ ลักษณะของตาเสร็จปุ๊บเราก็สังเกตได้นะฮะว่าตัว แสงตกกระทบเนี่ยที่มันเป็นวงขาวๆนะฮะมันจะเยอะเป็นพิเศษมากแล้วก็ใส่ลงไปตรงกลางตรงกลางไม่ใช่จุดดำละ ไม่ใช่พื้นที่ที่มันเป็นสีเข้มๆแต่เป็น สีขาวๆเป็นวงขาวๆนะฮะแล้วก็มีวงขาวๆย่อยๆอีกประมาณ 2-3 วง ทีนี้เราก็ถมบริเวณขอบตาแล้วก็เปลือกตาให้เข้มพร้อมกับใส่ขนตา ขนตาข้างล่างจะสั้นๆนะฮะน้อยๆจะไปเน้นที่ขนตาข้างบนเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้เราก็ถมข้างบนนะฮะตามปกติก็คือให้มันเข้มขึ้นทีนี้เราจะไล่ น้ำหนักประมาณ3ชั้นนะฮะข้างบนเนี่ยเข้มตรงกลางเนี่ยอ่อนส่วนด้านล่างเนี่ยอ่อนมากจนถึงแบบไม่ต้องถมเลย อาจจะใช้นิ้วลูบหรือทิชชู่ลูบๆหน่อยเพื่อช่วยไล่เกลี่ยให้มันเนียนขึ้นได้นะฮะ <coughs> เก็บรายละเอียดตรงขนตาสักเล็กน้อยนะครับผม อันนี้ขาดไม่ได้เลย ในส่วนของคิ้วก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะเป็นขีดธรรมดา เรียบร้อยครับผม สำหรับใครนะฮะที่สนใจเกี่ยวกับการเวิร์กช็อปศิลปะสามารถติดต่อได้ตามลิงก์เพจ Facebook นี้ได้เลย สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝึกซ้อมบ่อยๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ